สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันนะคะ เรื่องของการบริหารโรงพยาบาลในยุคนี้ ต้องบอกว่าซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ คือความต้องการบริการสุขภาพก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าทรัพยากรทั้งคนทั้งงบประมาณก็จำกัด แล้วยังต้องปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากอีกด้วย วันนี้เราเลยจะมาสำรวจข้อมูลเชิงลึกจากการประชุมของผู้บริหารโรงพยาบาลในจังหวัดสุรินทร์กันค่ะ ก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่จะได้เห็นว่าโรงพยาบาลในพื้นที่ซึ่งมีบริบทหลากหลายเนี่ยเขากำลังวางแผนรับมือกับอนาคตยังไง โดยเฉพาะใน 3 เรื่องสำคัญสำคัญเลยก็คือ แผนแม่บทการพัฒนาโรงพยาบาลหรือ Master Plan แล้วก็เรื่องการบริหารจัดการอาคารสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ หรือ Facility Management และแน่นอนเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ ข้อมูลเหล่านี้เราคัดมาแล้วนะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ เอาละค่ะ มาเริ่มลงรายละเอียดกันเลย
อีเรื่องแรกเลยนะครับ Master Plan หรือแผนแม่บท ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญ คือถ้าไม่มีแผนระยะยาวที่ดีพอนี่ ปัญหามันตามมาเยอะมากครับ ลองนึกภาพโรงพยาบาลที่สร้างในที่แคบๆนะครับ พอจะขยายมันขยายไม่ได้ สุดท้ายก็อาจจะต้องไปหาที่สร้างแห่งใหม่นอกเมือง กลายเป็นมีสองที่ การบริหารจัดการก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นในจังหวัดอื่นๆ
ค่ะ นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนแบบวางแผนผิดตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ
ใช่ครับ หรือบางทีได้รับบริจาคมาสร้างตึก แต่ไม่ได้เข้าระบบงบประมาณแต่แรก พอสร้างไปครึ่งครึ่งกลางๆ เงินหมด จะไปของงบหลวงมาทำต่อก็ยาก อาจจะติดปัญหาเรื่องระเบียบ หรือแม้แต่ปัญหาแบบมีถนนสาธารณะผ่ากลางโรงพยาบาล อันนี้ก็เคยมีมาแล้วนะครับ ซึ่งกระทบทั้งการจัดการความปลอดภัย แผนแม่บทที่ดีมากๆ จึงสำคัญครับ ต้องมองยาวๆเลย 10 ปีหรือมากกว่านั้น
แล้วแผนแม่บทที่ดีนี่นั้นต้องครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างคะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ Facility Management ที่ต้องคิดตามมาด้วย
คือต้องคิดให้ครบวงจรเลยครับ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างที่พักบุคลากร อันนี้สำคัญนะครับ ในการรักษาคนให้อยู่กับเรานาน ๆ แล้วก็เรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ป่วย ญาติ เช่น ถนนหนทางที่จอดรถ ระบบขนส่งภายในโรงพยาบาล หรือโลจิสติกส์ที่ต้องมีประสิทธิภาพ
แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ อันนี้น่าจะสำคัญมาก ๆ เลย
แน่นอนครับ ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานนี้ต้องพร้อม แล้วก็ต้องปลอดภัยด้วย ระบบบำบัดน้ำเสียต้องได้มาตรฐาน ระบบไฟฟ้าสำรองนี้ต้องพึ่งได้จริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะเวลาฉุกเฉิน ต้องมีเครื่องปั่นไฟหรือ generator มีแหล่งน้ำสำรองเพียงพอ ระบบป้องกันอัคคีภัยก็สำคัญมาก รวมทั้งการออกแบบที่ต้องมองไปข้างหน้าด้วย เช่น เตรียมพื้นที่สำหรับลิฟต์บันไดเลื่อนเพิ่มเติมในอนาคต แผนพวกนี้แหละครับ จะเป็นกรอบในการจัดสรรงบประมาณ แล้วก็เป็นแนวทางในการหารายได้มาสนับสนุนโครงการต่างๆ ในระยะยาวด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะว่า Master Plan กับ Facility Management มันต้องคิดคู่กันไปเลย ทีนี้พอมาถึงเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งดูเหมือนจะเป็นโจทย์ใหญ่ แล้วก็เร่งด่วนของทุกโรงพยาบาลตอนนี้เลยนะคะ สถานการณ์จริง ๆ เป็นยังไงบ้างคะ ผู้เชี่ยวชาญพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ครับ เป็นโจทย์ใหญ่จริง ๆ ครับ โรงพยาบาลส่วนใหญ่เลยกำลังเผชิญความท้าทายสำคัญกับระบบสารสนเทศโรงพยาบาลหรือ HIS เดิมที่ใช้อยู่ คือระบบส่วนใหญ่มันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเก่า ที่เรียกว่าแบบ two tier นะครับ client server
อ๋อ two tier
ครับ พูดง่ายๆ คือเครื่องลูกข่ายต้องต่อตรงไปที่เครื่องแม่ข่ายหลักเลย มันก็จะมีข้อจำกัดในการขยายระบบ แล้วก็ไม่เหมาะกับการใช้งานบนคลาวด์เต็มรูปแบบ ทำได้อย่างมากก็แค่backup หรือสำรองข้อมูลไปไว้บนคลาวด์เท่านั้นเอง
พอระบบเก่าก็เลยมีความเสี่ยงตามมาเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างคะ
มันอาจจะล่มได้ง่าย โดยเฉพาะส่วนที่สำคัญมาก ๆ อย่างห้อง ICU ถ้าเกิดระบบสั่งยาหรือดูข้อมูลไม่ได้ขึ้นมานี่โอ้โห เรื่องใหญ่เลยครับ หรือกรณีที่โรงพยาบาลพยายามจะ paperless ลดใช้กระดาษ แต่ระบบ HIS หลักดันมีปัญหาขึ้นมา ข้อมูลสำคัญสำคัญอาจจะหายไปเลยก็ได้ และที่ร้ายแรงมาก ๆ ที่เราได้ยินข่าวกันบ่อย ๆ ก็คือการถูกโจมตีด้วย ransomware
โอ้โห ransomware
ครับ มาแวร์เรียกค่าไถ่ที่มันมาล็อกข้อมูลสำคัญ แล้วก็เรียกเงินค่าไถ่มหาศาลเลยครับ
โห ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะคะ เหมือนเป็นระเบิดเวลารออยู่เลย
มีบทเรียนสำคัญจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนด้วยนะครับ อย่างที่โรงพยาบาลกาบเชิงในสุรินทร์เจอมาทำให้เห็นความสำคัญมาก ๆ ของการมีแผนสำรองข้อมูล หรือ backup แล้วก็แผนกู้คืนระบบ หรือ Recovery ที่มันใช้งานได้จริง ต้องมีการซ้อมแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจ หรือ BCP อยู่เรื่อย ๆ ครับ
ค่ะ BCP
และต้องมีข้อมูลสำรองเก็บไว้นอกสถานที่ด้วย หรือ Remote Backup เผื่อว่าเซิร์ฟเวอร์หลักถูกทำลายไปจริง ๆ
แล้วเรื่องศูนย์สำรองข้อมูลกรณีภัยพิบัติหรือ DR Site ที่เคยได้ยินว่ากระทรวงเคยสั่งให้ทำล่ะคะ อันนี้ยังจำเป็นอยู่ไหมคะ
จากประสบการณ์จริงนะครับ โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลกาบเชิงเจอมาเนี่ย มันทำให้เห็นว่า DR Site แบบเต็มรูปแบบเลย ที่ต้องมีระบบคู่ขนานทำงานรอไว้ตลอดเวลา อาจจะยังไม่จำเป็นขนาดนั้นสำหรับโรงพยาบาลทั่วไป
อ้อเหรอคะ
ครับ เพราะว่าบริการส่วนใหญ่ของโรงพยาบาล มันยังต้องพึ่งพาอาคารสถานที่บุคลากรหน้างานเป็นหลัก การมีแค่backup site ที่มั่นใจได้ว่ากู้ข้อมูลกู้ระบบหลักกลับมาได้ในเวลาที่กำหนด อาจจะเพียงพอและก็คุ้มค่ากว่าครับ
แต่การจะปรับปรุงระบบให้ทันสมัยปลอดภัยมันก็คงไม่ง่ายเลยนะคะ ทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องคนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้คือความท้าทายใหญ่เลย การจะหาระบบ HIS ที่ทันสมัย ปลอดภัย รองรับเทคโนโลยีใหม่ ๆ ได้นี่ ค่าใช้จ่ายสูงมากครับ หลายสิบหรืออาจจะหลายร้อยล้านบาท แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ขาดแคลนบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีในโรงพยาบาลแต่ละแห่ง การจะหาคนเก่งๆ มาดูแลระบบ หรือจะลงทุนพัฒนาระบบเองให้ได้มาตรฐานความปลอดภัยสูงๆ เนี่ย เป็นเรื่องยากแล้วก็แพงมากสำหรับโรงพยาบาลส่วนใหญ่ครับ
แล้วพอจะมีทางออกไหมคะ ถ้าจะให้แต่ละโรงพยาบาลทำเองมันยากขนาดนี้
ก็มีแนวคิดที่น่าสนใจเสนอขึ้นมาเหมือนกันครับ คือให้กระทรวงสาธารณสุข หรือสปสเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ให้บริการระบบดิจิทัลส่วนกลางไปเลย
อ๋อ ให้ส่วนกลางทำ
ครับ คล้ายๆ กับที่สิงคโปร์มี Sing Health หรืออย่างไต้หวันก็มีระบบของ NHI ที่เขาให้บริการระบบ HIS โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลแก่โรงพยาบาลรัฐทั้งหมด บุคลากรโรงพยาบาลก็ทำหน้าที่เป็นแค่ user ผู้ใช้งาน ไม่ต้องกังวลเรื่องการพัฒนาระบบ การดูแลเซิร์ฟเวอร์ หรือเรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ที่มันซับซ้อนมากๆ
ฟังดูเป็นทางออกที่ดีเลยนะคะ เหมือนลดภาระให้โรงพยาบาลไปได้เยอะเลย แต่ว่าการรวมศูนย์แบบนั้นมันจะมีข้อเสียไหมคะ หรือทำได้จริงแค่ไหนในบริบทของไทยเรา
ก็เป็นคำถามที่ต้องพิจารณาเหมือนกันครับ ข้อดีก็คือมาตรฐานเดียวกันหมด ความปลอดภัยก็น่าจะสูงขึ้น จัดการได้ง่ายขึ้น แต่ก็อาจจะมีความกังวลเรื่องความยืดหยุ่น โรงพยาบาลอาจจะปรับระบบให้เข้ากับความต้องการเฉพาะของตัวเองได้ยากขึ้น อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ถ้ามองในเรื่องต้นทุนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลแต่ละแห่งลงทุนระบบ HIS เอง อาจจะ 30-40 ล้านหรือมากกว่านั้น ถ้าสปสพัฒนาระบบกลางสำหรับโรงพยาบาลในสังกัดเกือบพันแห่งเนี่ยอาจจะใช้งบประมาณ ราวๆ 900 ล้านบาทต่อปีในช่วงแรก
ค่ะ 900 ล้าน
ๆ ครับ ซึ่งถ้าเทียบกับการลงทุนซ้ำๆซ้อนๆ ของแต่ละโรงพยาบาล แล้วก็ความเสี่ยงที่เกิดขึ้น การลงทุนแบบรวมศูนย์อาจจะคุ้มค่ากว่าในระยะยาวก็ได้ แล้วก็การจัดการแค่ในระดับเขตสุขภาพอาจจะไม่พอครับ ควรจะต้องเป็นบทบาทของส่วนกลางจริง ๆ
น่าคิดมากเลยค่ะ ทีนี้ลองนำแนวคิดเหล่านี้มาเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโรงพยาบาลที่สุรินทร์ดูบ้างไหมคะ เราอาจจะหยิบยกบางประเด็นที่น่าสนใจจากโรงพยาบาลต่างๆ มาคุยกันเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ
ได้เลยครับ อย่างโรงพยาบาลสุรินทร์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ ระดับพรีเมียมพลัสเกือบพันเตียง เขาก็มีแผนแม่บทที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับกำลังสร้างตึกใหม่ มีแผนจะสร้างหอพักบุคลากร แต่ถึงแม้จะวางแผนดี มีระบบ Facility ที่ดูเหมือนจะพร้อม ทั้งไฟฟ้าน้ำสำรอง แต่ก็ยังเจอปัญหาการเงินที่ ค่อนข้างตึงตัวเหมือนกัน รายรับไม่เข้าเป้ารายจ่ายก็เกิน ต้องการหารายได้เพิ่มอีกปีละหลายร้อยล้านบาท เพื่อให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับ
ขนาดโรงพยาบาลใหญ่ระดับ Premium Plus นะคะ ยังเจอปัญหาการเงินนี่ก็สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างเหมือนกันนะคะ แล้วเรื่องดิจิทัลของเขาล่ะคะ
ทางรพสุรินทร์เขาก็วางแผนดิจิทัลไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ตามมาตรฐาน HAIT Plus เลย มี Data Center มีแผนสำรองข้อมูลแบบ 321 ที่ว่า คือมีข้อมูล 3 ชุด ในสื่อ 2 ชนิด แล้วก็ 1 ชุดนอกสถานที่
ค่ะ 321
ครับ มีการซ้อมแผน BCP อย่างจริงจัง แต่ว่าระบบ HIS หลักก็ยังใช้ HOSP เวอร์ชัน3 ซึ่งก็ยังเป็น 2 tier อยู่ แม้ว่าจะมีการพัฒนาโปรแกรมเสริมเอง แล้วก็วางแผนจะใช้ AI เพิ่มเติม แต่ก็ยังอยู่บนพื้นฐานเทคโนโลยีเดิมครับ
แล้วโรงพยาบาลอื่น ๆ ล่ะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างโรงพยาบาลประสาทที่เขาเติบโตมาจากโรงพยาบาลชุมชน
ครับรพประสาทนี้ระดับ A+ แล้วนะครับ ที่น่าสนใจมากคือ เขามีความกล้าหาญในการปรับแผนแม่บทครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่ขยายไปในแนวราบ ก็เปลี่ยนมาสร้างอาคารสูงในแนวตั้งแทน ทุบตึกเก่าเพื่อสร้างใหม่ในที่เดิม
โอ้โห
เรียกว่ากล้าทุบกล้ารื้อเลยทีเดียวครับ ก็สะท้อนการปรับตัวที่จำเป็นเมื่อพื้นที่จำกัด แต่ก็ต้องวางแผนรองรับบริการช่วงก่อสร้างให้ดีมากๆนะครับ อันนี้สำคัญ ส่วนเรื่อง Facility เขาก็เลือกแนวทางต่างจากรพสุรินทร์อย่างเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาเลือกลงทุนซื้อแผงเองเลย
อ๋อ ซื้อเอง
ครับ คาดว่าจะคืนทุนได้ใน 4 ปี ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันว่าแบบไหนจะเหมาะกับบริบทของใครมากกว่ากัน ระหว่าง PPA กับซื้อเอง
แสดงว่าเรื่อง Facility Management ก็มีทางเลือกในการตัดสินใจที่แตกต่างกันไปได้นะคะ และด้านดิจิทัลของประสาทเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็มีแผนปรับปรุง Data Center นะครับ แล้วก็วางแผนจะจัดหาระบบ ERP หรือ Enterprise Resource Planning
ERP
ครับ ซอฟต์แวร์ที่ช่วยจัดการทรัพยากรทั้งหมดขององค์กร เช่น การเงิน บัญชี จัดซื้อพัสดุอะไรพวกนี้มาใช้ แล้วก็มีแผนจะใช้ AI ช่วยสรุปเวชระเบียนหรือ AI Summary ด้วย แต่การจะใช้ AI ได้ดีเนี่ย ข้อมูลตั้งต้นที่แพทย์พยาบาลบันทึกก็ต้องมีคุณภาพด้วยนะครับ
อืม จริงค่ะ
ซึ่งมันก็วนกลับไปที่ความสำคัญของการพัฒนาคน ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีอยู่ดีครับ
ประเด็นเรื่องข้อมูลตั้งต้นสำหรับ AI นี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แล้วโรงพยาบาลระดับรองลงมา อย่างสังขะหรือกาบเชิง มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ อย่างรพสังขะนี่ระดับ S+ เขาก็มีแผนแม่บทแผนดิจิทัลเหมือนกัน แต่ที่น่ากังวลหน่อยก็คือสถานการณ์เงินครับ แม้จะดูเหมือนมีกำไรจากการดำเนินงาน แต่พอหักหนี้สินต่างๆ แล้ว เงินบำรุงสุทธิกลับติดลบ
อ้าว ติดลบเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีคำถามเรื่องขนาดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานหรือ OPEX ที่รายงานมา มันดูจะต่ำกว่าขนาดเตียงที่ควรจะเป็นไปเกือบครึ่งเลย อาจจะต้องทบทวนการคำนวณหรือว่าขนาดบริการจริง ๆ ซึ่งก็สะท้อนความท้าทายในการบริหารการเงิน การหา benchmark ที่เหมาะสม
การบริหารการเงินนี้ดูจะเป็นเส้นเลือดใหญ่จริง ๆ นะคะเนี่ย
ใช่ครับ ส่วนโรงพยาบาลกาบเชิงระดับ S อย่างที่เล่าไปตอนต้น จุดเด่นมาก ๆ คือบทเรียนจากสถานการณ์ชายแดนทำให้เขาพัฒนาแผน BCP แล้วก็สร้าง Backup Site บนคลาวด์ของ NT ได้อย่างจริงจัง ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมาก แต่เขาก็มีแผนจะขยายบริการเพิ่ม เช่น เพิ่มเตียง Semi ICU CT Scan หน่วยไตเทียม ซึ่งตรงนี้ก็ต้องประเมินผลกระทบทางการเงินให้รอบคอบ แล้วก็อาจจะต้องขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติมด้วยครับ
ฟังจากตัวอย่างเหล่านี้แล้วทำให้เห็นประเด็นร่วมที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งแรงกดดันทางการเงินที่เจอเหมือนกันหมดเลย การหาเกณฑ์วัดผลหรือ benchmark ที่เหมาะสม ทั้งต้นทุนต่อเตียง ต้นทุนต่อหน่วยบริการ ความท้าทายเรื่องบุคลากร ที่บางทีคนอาจจะเยอะในส่วนสนับสนุน แต่กลับขาดแคลนในสายงานหลักอย่างพยาบาล
ถูกต้องครับ รวมถึงทางเลือกในการลงทุนพลังงานสะอาดอย่างโซลาร์เซลล์ที่มีทั้งแบบซื้อเองกับแบบ PPA แล้วก็ภาวะที่เหมือนจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของระบบ HIS คือเทคโนโลยีเก่าก็เริ่มไม่ไหวแล้ว แต่เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็แพง แล้วก็มีภาระค่าลิขสิทธิ์ตามมาอีก ความจำเป็นเร่งด่วนของเรื่อง Cyber Security หรือความปลอดภัยไซเบอร์ ที่ต้องทำควบคู่ไปกับการสร้างความตระหนักรู้ให้ผู้ใช้งานหรือ User Awareness ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะสำคัญจริง ๆ ค่ะ รวมถึงศักยภาพแล้วก็ข้อควรระวังของการนำระบบใหญ่อย่าง ERP หรือเทคโนโลยีใหม่อย่าง AI มาใช้ ซึ่งต้องมีการเตรียมพร้อมทั้งข้อมูลทั้งคน ไม่ใช่แค่ซื้อเทคโนโลยีมาแล้วจะสำเร็จได้เลย
ใช่เลยครับ และทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาที่คำถามเชิงโครงสร้างเดิมที่เราคุยกันไปตอนต้น ว่าโรงพยาบาลเนี่ยควรจะต้องแบกรับภาระในการพัฒนาระบบดิจิทัลที่มันซับซ้อน และก็แพงมากๆเหล่านี้เองทั้งหมด หรือว่าจริง ๆ แล้วถึงเวลาแล้วที่ควรจะมีโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลส่วนกลางจากกระทรวงการแพทย์ มาสนับสนุนอย่างจริงจัง เพื่อให้โรงพยาบาลสามารถโฟกัสไปที่การให้บริการดูแลผู้ป่วยได้เต็มที่มากขึ้น
ถ้าอย่างนั้นทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งแผนแม่บท การจัดการอาคารสถานที่ และเทคโนโลยีดิจิทัล มันเชื่อมโยงกันแล้วก็มีความหมายยังไงในภาพรวมคะ
มันเชื่อมโยงกันแบบแยกไม่ออกเลยครับ การวางแผนต้องมองแบบบูรณาการจริง ๆ แผนแม่บทที่ดีเนี่ยจะเป็นรากฐานนำไปสู่การออกแบบ การจัดการอาคารสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวก หรือ Facility Management ที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย แล้วก็รองรับอนาคตได้ ซึ่ง Facility ที่ดี มันก็จะไปสนับสนุนให้การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ เป็นไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งมีปัญหาหรือวางแผนไม่ดีพอ มันก็จะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงส่วนอื่นๆทั้งหมดเลยทำให้การพัฒนาโรงพยาบาลอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมาย หรือเกิดปัญหาในการให้บริการได้ครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ การบริหารจัดการโรงพยาบาลในยุคใหม่นี้ต้องมองให้รอบด้านแล้วก็เชื่อมโยงกันจริง ๆ นะคะ การเจาะลึกข้อมูลจากสุรินทร์ครั้งนี้ทำให้เราเห็นบทเรียนสำคัญหลายอย่างเลย ทั้งความจำเป็นของการมีแผนระยะยาวที่ชัดเจน การบริหารการเงินและทรัพยากรที่ต้องรัดกุมมากๆ และการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้อย่างชาญฉลาด โดยต้องคำนึงถึงทั้งความพร้อมของระบบ คนแล้วก็ความปลอดภัยด้วย การพูดคุยของเราในวันนี้ ก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะ ว่าด้วยข้อจำกัดด้านทรัพยากร ทั้งงบประมาณ ทั้งบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย โรงพยาบาลแต่ละแห่งไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะสามารถปฏิรูปตัวเองให้ก้าวทันโลกดิจิทัล แล้วก็รับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้สำเร็จโดยลำพังจริง ๆ หรือไม่ หรือว่ามันถึงเวลาแล้วจริง ๆ ที่ต้องมีแนวทางแก้ปัญหาที่พลิกโฉม จากระดับนโยบาย อย่างการสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลส่วนกลาง ให้เกิดขึ้นอย่างจริงจัง เพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลทั่วประเทศ ก็เป็นคำถามใหญ่ที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ